ด้วยสภาพปัญหาพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินลูกรังทำให้นายสมบัติพรหมมาหมอดินอาสาหมู่บ้านเนินทองจังหวัดสระแก้ว หาวิธีในการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อเพิ่มผลผลิตของตนเอง หลังจากที่ได้เข้าอบรมเป็นหมอดินอาสาจากกรมพัฒนาที่ดินทำให้เขาได้เรียนรู้วิธีการในการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อแก้ไขปัญหาดินลูกรังอย่างถูกวิธี
ครับคือที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่กรวดนะครับ ดินไม่ซับน้ำนะครับฝนตกลงมา มันก็น้ำก็ไหลไปที่ล่างเออที่ลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ ปลูกอะไรก็ไม่งามนะครับ ก็มีกรมพัฒนาที่ดินนะครับแนะนำ ก็ให้ระเบิดดินดานทำการ ปรับสภาพดินนะครับ พอจะเริ่มการปลูกนะครับก็ มีปุ๋ยหมัก นะครับมูลสัตว์ที่ผมทำไว้นะครับแล้วก็มาหว่าน หว่านแล้วก็กลบดินไถไถกลบนะครับ ครับการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อก่อนมันมันจะ พืชขึ้นมามันถูกความร้อนมันก็เหี่ยว มันไม่สดชื่น พอ ทางกรมพัฒนาที่ดินแนะนำให้หว่านพืชนะครับปรับปรุงดินเนี่ยถั่วพ้าถั่วพุ่มนะครับ ตอนนี้เวลาปลูกพืช มันก็ ดินข้างล่างมันก็ อุ้มน้ำนะครับ ก็ปลูกพืชมันก็ มันก็เขียวงาม เมื่อก่อนนี้ปลูกมันสำปะหลังนะครับได้สาม สามตันต่อไร่นะครับ อพอมาปีนี้นะครับ ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นนะครับได้เจ็ดตัน ต่อไร่ครับ
แนวทางในการแก้ไขปัญหาดินลูกรังของกรมพัฒนาที่ดินคือการสนับสนุนให้เกษตรกรใช้สารชีวภาพในการปรับปรุงบำรุงดินแนะนำการใช้ปุ๋ยพืชสดและยังทำการไถระเบิดดินดานให้กับเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องคุณภาพของดิน หากเกษตรกรท่านใดมีปัญหาดินลูกรังแบบหมอดินอาสาสมบัติสามารถขอคำปรึกษาได้ที่กรมพัฒนาที่ดินหรือสถานีพัฒนาที่ดินในจังหวัดของท่านครับ